สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอ รัชเดชโค้ชนักขาย บี ทู บี และ บี ทู ซี นะครับ กับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม สี่ ขั้นตอน เทคนิคการขายแบบการตลาดสร้างแรงดึงดูดทำอย่างไรนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่มีความพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะให้หลักง่ายๆของการขายสินค้าและบริการทุกๆตัว สามารถขายได้โดยที่ไม่ต้องไปง้อใคร สามารถขายได้โดยที่คุณอยู่เฉยๆแบบหล่อๆ อยู่เฉยๆแบบสวยๆ รอรับลูกค้าได้ โดยที่คุณไม่ต้องไป เรียกว่าไม่ต้องไป convince อะไรลูกค้ามากมายเลยครับ อ่ะ มาดูกลยุทธ์แรกกันนะ กลยุทธ์แรกนะครับ คือคุณต้องหาลูกค้าผู้มุ่งหวังของคุณให้เจอ หาลูกค้าผู้มุ่งหวังหรือ lead ของคุณที่มีแนวโน้มจะสนใจสินค้าของคุณให้ได้ อ่ะ หายังไงล่ะ ต้องดูก่อนว่าคุณขายอะไร ถ้าคุณขายสินค้าสมมตินะ ถ้าคุณจะขายสินค้ารถยนต์นะครับ คุณก็ต้องไปหาคนที่ใช้รถ คุณก็ต้องไปพยายามวิเคราะห์ว่า เอ้ย ใครที่ต้องไปซื้อ อ่า คนที่ต้องมีสเปคแบบไหน อายุเท่าไหร่นะฮะ การงานเป็นยังไง รายได้ประมาณไหนที่จะซื้อรถของคุณได้ หรือไม่ต้อง ถ้าเราไม่รู้ถึงขนาดรายได้ของเขา เราสามารถ search ได้จากเรื่องของอาชีพเขาก็ได้ว่าเขาทำงานอะไร อย่างนี้เป็นต้น ไปหาตรงนั้นให้เจอ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอันเนี้ยคุณจะใช้วิธีไหนในการหา ถ้าคุณใช้วิธีอย่าง ถ้าเป็นกรณีออฟไลน์ คุณก็ต้องไปหากับคนที่อาจจะมีอาชีพที่จำเป็นต้องใช้รถของคุณ เช่น ถ้าคุณขายรถกระบะ เช่น ถ้าคุณขายรถกระบะนะฮะ อ่า คุณก็ต้องไปหาคนที่ต้องการรถกระบะ เช่น คนที่เขาเป็น อ่า แม่ค้าพ่อค้า อ่า ตามในตลาด หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่แบบลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาคงไม่แบกของด้วยมือแน่ๆนะครับ เขาต้องใช้รถในการเรียกว่า อ่า โดยสารแบกสินค้าต่างๆมานะ หรือคนที่ทำอาชีพเซลล์ คุณอาจจะไปหามนุษย์เงินเดือนที่เป็น เป็นเซลล์ที่เขาต้องออก field ภาคสนามบ่อยๆนะ เพราะคนเป็นเซลล์ส่วนใหญ่จะมีรถก่อนบ้านเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ไปหาตรงนี้ให้เจอ ถ้าถ้าคุณใช้วิธีการออนไลน์นะฮะ เป็นช่องทางออนไลน์ คุณสามารถใช้การ ใช้บริการของทาง Facebook for Business หรือ Meta for Business ในการที่ ขอยิง ad ก็ได้ในการที่คุณก็สามารถที่ จำกัดในเรื่องของ prospect ของคุณว่าคุณจะเอาแบบไหนนะครับ ว่าคุณจะให้ยิงให้ใครเป็นคนเห็นบ้าง ข้อแรกเนี่ยสำคัญ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าการขายสินค้าบริการทุกอย่าง ถ้าไม่มีลูกค้าในพอร์ตคุณเลย ไม่มีลูกค้าในถังถัง lead คุณเลยอ่ะ มันไม่มีประโยชน์ อ่ะ ประเด็นแรกนะ ก็คือหา lead ให้เจอ กลยุทธ์ที่สองครับ ก็คือทำยังไงหาวิธีทำให้คนเหล่านี้ติดตามคุณ คือเราทำให้เขาเห็นบ่อยๆ เพราะผมต้องบอกเลยนะ การตลาดทุกอย่าง ทำไงก็ได้ครับ ให้หน้าคุณไปหลอน ผมอาจจะพูดแบบสอนมุกนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> ไปหลอนให้เขาเห็นบ่อยๆ คนเรานะครับ ก็คือส่วนส่วนใหญ่นะ คือ first impression มันเหมือนเป็นการสร้าง first impression โดยที่คุณไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ แต่ทำไงก็ได้เขาเห็นหน้าคุณ นะ ทำไงก็ได้เขาเห็นหน้าคุณ และก็ติดตามคุณกลับมา อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่าวิธีที่สองจะทำยังไงมันมันจะเชื่อมไปถึงกลยุทธ์ที่สามด้วยนะกลยุทธ์ที่สองก็คือให้เรารู้ไว้เลยว่าทำไงก็ได้ให้เขา อ่ะเรียกว่า follow เรานะครับอย่างบางคนที่เขาเปิดเพจ Facebook นะบางทีเปิดเพจขึ้นมาผมก็เคยเข้าไป search หลายคนบางคนนะเปิดมาเนี่ยทั้งตลอดมีอยู่หลักสิบอย่างนี้ branding คือการสร้าง personal brand การที่คุณจะสร้างเป็น attraction นะครับ attraction เอ่อ marketing หรือกลยุทธ์การตลาดแรงดึงดูดเนี่ยมันจะดึงดูดได้คุณก็ต้องดูตรงนี้เป็นเป็นผลลัพธ์นะครับว่าในเพจของคุณถ้าคุณจะใช้ช่องทางออนไลน์นะเพจคุณมีคนติดตามแค่ไหน ถ้าเพจคุณมีคนติดตามหลักสิบแสดงว่าการตลาดของคุณยังไม่ success นะฮะแต่มันก็ต้องทำให้เขาเห็นของคุณเพราะงั้นคุณก็ต้องทำหน้าร้านคุณให้ดีหน้าเพจคุณก็เปรียบเสมือนกับหน้าคุณหรือถ้าเกิดเป็นการสร้าง branding ส่วนบุคคลนะสร้างเป็นตัวบุคคลคุณก็ต้องสร้างตัวตนคนคนนั้นว่าคุณคือคนคนนั้นคุณคือเรียกว่าเป็นเป็นคนที่ขายสินค้าบริการนั้นเพราะงั้นอันเนี้ย ว่าทำยังไงเขาให้เขาติดติดตามคุณเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกมันอยู่ในข้อที่สามนะฮะอ่ะมาดูกลยุทธ์ที่สามครับ คุณต้องแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมา แสดงความเป็นตัวจริงของคุณออกมาว่าคุณเป็นตัวจริงในธุรกิจที่คุณกำลังขายอยู่ในตอนนี้จริงๆแสดงยังไงอ่ะข้อแรกก็คือคือการที่แสดงความเป็นตัวตนนะถ้าถ้าเป็นกรณีออฟไลน์คุณต้องไปเจอหน้าเขาและเขาจะสัมผัสจากเสียงที่คุณคุยหน้าต่างคุณน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือถูกไหมฮะแต่กรณีในช่องทางออนไลน์เนี่ยเขา คุณกับเขาก็ไม่ได้เจอหน้ากันแต่ทำไงให้คุณสามารถแสดงให้เขาเห็นหน้า อ่าทำให้ลูกค้าคุณเห็นหน้าคุณได้แม้คุณอาจจะไม่เห็นหน้าเขาก็ตามวิธีก็คือคุณอาจจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอของคุณขึ้นมานะครับทำเป็นคลิปขึ้นมาแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่พูดถึง product ของคุณนะแล้วก็อธิบาย product ของคุณว่ามันมีสรรพคุณยังไงแล้วคุณก็ต้องแสดงเรียกว่าภูมิความรู้ว่าคุณรู้จริงเกี่ยวกับสินค้าของคุณ คุณอาจจะมีประเภทเอาบทความต่างๆมาหรือคิดขึ้นเองก็ได้หรือถ้าคุณไม่อาจจะคิดไม่ได้ก็อาจจะไปเอาจาก ในใน Google ในเว็บไหนก็แล้วแต่แต่ก็ก็ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับว่าต้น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 เรื่องมาจากไหนคือพยายาม present ในลักษณะสร้างความน่าเชื่อถือเพราะช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางที่คนส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างกังวลใจกลัวจะเจอของปลอมกลัวจะถูกหลอกเพราะงั้นคุณต้องตอกย้ำเรื่อยๆให้เขารู้ว่าเฮ้ยคุณคือตัวจริงนะคุณคือคนที่น่าเชื่อถือนะคุณคือคนขายสินค้าตัวนี้จริงๆนะไม่ได้หลอกนะไม่ได้โกงนะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีการคุณมีการขายสินค้าได้สำเร็จคุณรีวิวเลยครับแต่ปิดหน้าเขานิดนึงนะครับรีวิวรีวิวได้ว่าเฮ้ยเขาชื่นชมอะไรคุณมาเฮ้ยชื่นชมอะไรต่างๆมาคุณรีวิวได้ขออย่างเดียวปิดหน้าเขาด้วยปิดชื่อเขาด้วย นะครับจะดีที่สุดนะครับคราวนี้คุณก็โพสต์ปกติเลยฮะในเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้มาเพื่อขายของคุณก็โพสต์เลยครับว่าคุณมีสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่บอกมาเลย แต่ที่แน่ๆจะทำคอนเทนต์ทั้งทีจะทำ ad ทั้งทีคุณก็ต้องทำโพสต์ให้มันดูน่าสนใจอาจจะต้องมีการเล่า pain point สั้นๆนะเช่นคุณเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างหรือไม่ตู้นี้นั่นนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอ lead กลับมานะตัวตบสุดท้ายคือแต่จะทุกปัญหาแก้ปัญหาได้ ก็คือไอ้สินค้าคุณนี่แหละจะแก้ปัญหาจาก pain point ที่คุณ intro ขึ้นมาในโพสต์ได้ ซึ่งจริงในการในการโพสต์แบบเนี้ยมันเป็นภาพคล้ายๆเหมือนกับเป็นการพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์อ่าสมัยก่อนเราเรียกว่าพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ แต่ทีนี้คนไม่มีใครใช้หนังสือพิมพ์แล้วนะอ่าพาดหัวข่าวในในข่าวที่อยู่ใน Facebook ก็ได้ทำให้คนหลงตัวไปกดอ่านอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยฮะพอพอเราตอกย้ำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันตอกทุกวันทุกวันคุณทำในกลยุทธ์ที่ผมให้ไปเนี่ยสี่ข้อเนี่ยทำไปตลอดทำทุกวันทุกวัน แต่ไม่ต้องโพสต์เยอะนะฮะโพสต์เยอะเดี๋ยว Facebook ปิดกั้นนะฮะโพสต์บ่อยเกินไป Facebook ก็ปลิวได้เหมือนกันนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตอกย้ำความเป็นมืออาชีพของเรา คือ point หลักๆ คือต้องหา เอฟ ซี เพิ่ม หา เอฟ ซี เพิ่มให้เขา follow หน้าเพจคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณใช้ช่องทางออฟไลน์ คุณก็ต้องทำให้คนรู้จักคุณเยอะขึ้นอ่าติดต่อไปปุ๊บหา contact point ขอเบอร์โทรปุ๊บมีไลน์ไหมเบอร์นี้ ถ้ามีไลน์เราเก็บเก็บไว้เลย แล้วเราก็จะสามารถที่จะโพสอะไรต่างๆในไทม์ไลน์คุณได้ว่าคุณเป็นคนขายสินค้าตัวนี้ แล้วคุณก็ตั้งค่าให้พวกเขาเห็นด้วย อย่างนี้เป็นต้นก็เท่ากับว่าคุณสามารถเก็บ lead ใหม่ได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์สตาร์ทจากออฟไลน์เราอาจจะมีการติดต่อในรูปแบบปกติ แต่พอเขามีเบอร์เราแล้ว เราเก็บเขาไว้ในไลน์เขาก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยเขาสามารถเข้ามาในช่องออนไลน์เราได้ แล้วอย่าลืมนะตอนนี้ไลน์มันสามารถที่จะ present ในลักษณะซูมได้ด้วยนะครับ คุณก็สามารถเอาคนเหล่านี้ถ้าคุณจะ present ในภาพแบบคล้ายๆ เหมือนเราเราเราประชุมซูมอ่ะเออเราก็สามารถประชุมได้ด้วยไลน์นะตอนนี้ไลน์มันทำได้ลองทำดูนะครับ ผมเคยลองแล้ว เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่บอกการขายสินค้าไม่จำเป็นที่ต้องไปตื้อใคร ไม่จำเป็นต้องไปง้อ คุณอยู่เฉยๆอยู่อยู่โชว์ภูมิของคุณเนี่ยโชว์ความเก่งของคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาสัมผัสได้เองนะครับว่าคุณคือของจริง แต่เพียงแต่ว่าให้เขารู้จักคุณ ให้เขาจดจำคุณที่สำคัญคุณต้องสร้างภาพลักษณ์ของคุณ ในสิ่งที่ลูกค้าวางใจนะแล้วลูกค้าเนี่ยเมื่อเมื่อเขาเกิดความพร้อมเขาจะซื้อคุณเอง อาจจะเป็นคนที่เคยต่อต้านคุณ อาจจะกลายเป็นอาจจะเป็นคนที่เขาเคยปฏิเสธคุณมาก่อนก็ได้ เขาจะสนใจคุณขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้หมอนี่มันมาจากไหนทำไมอยู่ๆทำไมยอดขายเยอะจังมีรีวิวโชว์ได้ตลอดเวลา นั่นแหละฮะมันเป็นกลยุทธ์การสร้างเขาเรียกว่าเป็นการสร้างการตลาดแบบดึงดูด ไม่ต้องทำอะไรเลยคุณอยู่เฉยๆมันก็เปรียบได้กับเวลาที่ผู้ชายอะครับเราสร้างคุณค่าตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวผู้หญิงก็สนใจคุณเอง หรือผู้หญิงที่สวยๆนะไม่ใช่สวยอย่างเดียวอาจจะเป็นคนเก่งดูมีเสน่ห์แล้วดูจริงใจ ผู้ชายก็มาชอบเอง นั่นแหละครับมันเป็นกลยุทธ์รูปแบบของการตลาดดึงดูดนั่นเองครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ